อ่ะ อี พี ที่สิบสองนะครับก่อนที่ผมจะไปสรุปเนาะเย็นนี้เย็นนี้เดี๋ยวอย่าลืมจะพลาดนะครับผมอาจจะสรุป ผมน่าจะสรุป ล่างให้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็บนเออไม่แน่อาจจะสรุปรวมหรือเปล่า นะรอดู อี พี ที่สิบสามถัดไปก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผม ถ้าใครจะเลือกซื้อลอตเตอรี่เนาะก็จะมีสูตรสิบล่างนะเวลาไปเลือกซื้อลอตเตอรี่ว่า ล่างควรจะเน้นหลักสิบที่ตัวไหนที่ตัวไหนเนาะก็มาดูจากสูตรนี้สองสูตรชนเนาะ สองสูตรชนชนที่ตัวไหนก็เลือกไอ้ตัวนั้นเป็นหลักสิบก็แล้วกันเนาะ หลักสิบล่างสูตรนี้เนาะกำลังเดินดีเหมือนกันโอเคนะใช้ตำแหน่งนี้นะครับย้อนหลังให้ดูแค่สี่งวด หก หก เก้า หก แปด เจ็ดใช้สิบหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับ มาบวกกันแล้วก็รันไปห้าตัวนะครับนะตรงนี้เห็นไหมแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ผมรันไปที่ อืมเอาสีดำนี่ไหมห้าหกเจ็ด ห้า หก เจ็ดแปดเก้านะครับอันนี้คือ สูตรแรกสูตรที่สองผมใช้ตำแหน่งนี้นะครับสามตัวบนครั้งที่หนึ่งก็คือใช้หลักร้อยสามตัวบนครั้งที่หนึ่งแล้วก็หน่วยหน่วยสามตัวครั้งที่สองนะครับบวกกัน อ่ะมาดูการวิธีการบวกหกบวกศูนย์ได้หกนะ ก็จะได้ไปที่ หก เจ็ด แปด ทีนี้ผมจะไม่บวกเพิ่มไปแต้มหนึ่งผมจะบวกสองแต้ม เป็นศูนย์นะครับตรงนี้จะบวกสอง ทีนี้มาดูสองสูตรนี้เขาจะชนกันที่ตัวไหนนะครับ มาดูเทียบชนนะครับ หก มีไหมมี เจ็ดมีไหมมี แปดมีไหมมี นะครับชนที่หก เจ็ด แปด มาดูหลักสิบล่างงวดถัดมานะครับสองตัวล่างออกไปที่แปด ห้าหลักสิบคือเลขแปด เข้าที่ตัวนี้ครับ เออนี่ แปด สิบล่างสองสูตรนะครับ มาดูกันต่อสอง หก หก สอง สอง เจ็ดนะครับสูตรแรก สิบหน่วยบวกกันสองบวกเจ็ดได้เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สูตรที่สองครับตรงนี้ ร้อยครั้งที่หนึ่ง สี่บวกด้วยหน่วยครั้งที่สอง สี่บวกหกได้ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็ แป๊บหนึ่งนะสองห้าหกหรือสองห้าสี่ตรงนี้นะครับสองห้าสี่นะครับ นะไม่ใช่สองห้าหกนะครับ เป็นสองห้าสี่ ตรงนี้เลขสี่ครับ สองห้าสี่ สี่บวกสี่ได้แปดนะครับตัวแรกคือเลขแปด เก้า ศูนย์แล้วก็สองนะครับแปดเก้าศูนย์สองครับ อ่ามาดูสองสูตรเขาชนกันที่ตัวไหนครับ แปดไม่มีเก้ามีครับ ศูนย์มีครับ สองมีชนกันที่สามตัวนี้เก้าศูนย์สอง งวดถัดมานะครับสองตัวล่างออกที่ศูนย์หกหลักสิบคือเลขศูนย์ เข้าที่ตัวนี้ครับ เลขศูนย์ นี่ อ่ะไปกันต่อนะครับ สองหนึ่งสาม สามแปดแปด สิบหน่วยคือแปด ทั้งสองตัวแปด สอง สิบหก หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สูตรที่สอง แปด สอง หกกับหนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ แปดบวกหก เป็นสิบสี่ สี่ ห้า หก แปดครับ สองสูตรชนกันที่ สี่ไม่มีห้าไม่มีหกมี แปดมี นะครับ งวดถัดมานะครับ สองตัวล่างออกแปด เจ็ดหลักสิบคือเลขแปดครับ นี่ อ่ะไปกันต่อ สองห้าหนึ่ง สามศูนย์เก้า สิบหน่วยคือศูนย์กับเก้า ศูนย์บวกเก้าได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อ่ะแล้วสูตรที่สอง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามหนึ่ง ร้อยหนึ่ง แล้วก็หน่วยสอง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองครับ สอง สาม สี่ หก สองสูตรชนกันที่ สองมีครับ สาม สี่ หกไม่ชน ชนสองตัวนะครับล่าสุดนะครับ สองตัวล่างออกสองศูนย์หลักสิบคือเลขสอง งวดนี้นะครับหลักสิบล่างจะเป็นตัวไหน ห้าห้าเก้า สามห้าสอง สามห้าสองนะครับห้าบวกสอง นี่เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่สอง สามสี่เก้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งสามสี่ครั้งที่สอง ร้อยสามบวกด้วยหน่วยคือเลขสี่ สาม บวกสี่ เจ็ด แปดเก้า หนึ่งครับเลขหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้มาดูตัวชนสองสูตรนี้ สองสูตรนี้เขาชนกันที่ตัวไหนครับ เจ็ดมีครับ แปดมีครับ เก้ามีครับโอ้ยชนกันเยอะ หนึ่งมีครับเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง นะหลักสิบล่างงวดนี้นะครับ จากสองสูตร นะเราก็จะเน้นไปที่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่งนะครับ เจ็ด เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ ครับงวดนี้ชนกันเยอะมากปกติสองตัว หรือไม่ก็สามตัวนะครับสองสูตร ใช้คนละสูตรกันแต่ก็ชนกันที่สี่ตัวนี้ นะครับเจ็ด แปด เก้า หนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้มาลองเทียบดูกับสูตรอื่น สูตรนี้ล่ะ สูตรนี้ที่เดินดีนะได้สี่ เจ็ด แปดเนาะ สี่เราไม่มีนะมีเจ็ด แปดนะครับเพราะฉะนั้นเจ็ด แปดงวดนี้ผมอยากให้เน้น อ่าแล้วก็จับชนกับแต้มล่ะ นะถ้ามันจะมาได้ก็คือเลขเจ็ด แปด เก้า หนึ่งเลขเจ็ด นะครับ เลขแปดเลขเก้า นะ รอบนี้ ถ้าจะเลือกซื้อลอตเตอรี่ไอชุดเด่นล่างที่ผมให้ศูนย์กับหนึ่งอันตรงนี้มันเป็นสูตรใหม่ที่ผมทำขึ้นมานะ ก็คือสองตัวล่างชนเห็นไหมก็คือสูตรนี้นะครับ นี่สูตรนี้คือเด่นล่างสองตัวมาตัวนะครับเป็นสูตรที่กำลังเดินดีเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอุ๊ผมย้อนหลังให้ดูหกงวดเนาะได้หนึ่ง สองมาสาม สอง สอง สามมา สาม หก สี่ ห้ามาแปด ห้า ศูนย์ หนึ่งมาศูนย์ หก หก เจ็ดมาแปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่งมาสอง ศูนย์รอบนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับล่างจะต้องมีศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งถ้าเจ็ด แปด เก้า หนึ่งผมมานะครับเลขหนึ่งในนี้ไม่มีนะครับสำหรับสูตร สองตัวล่างชุดเต็มนะ นี่สองตัวล่างชุดเต็มเราไม่มีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมจะตัดหนึ่งออกนะ หนึ่งออกเป็นไปได้คือเจ็ด แปด เก้าครับเน้นที่เจ็ด แปด เก้า นะหลักสิบล่าง เลขหนึ่งผมไม่มีน่าจะให้ดับก็ได้เพราะว่า รอบนี้เดี๋ยวผมจะให้ดับ ผมลองทำดับขึ้นมานะว่ามันดับอะไรบ้างรอบนี้ ถ้าดูจากสูตรนะสูตรอื่นแล้วมัน สูตรสองตัวล่างอ่ะ สูตรสองตัวล่างอันนี้ลองทำดับล่างขึ้นมานะดับล่างจะดับอะไรบ้าง นี่อันนี้คือชุดเต็มนะ นี้ผมลองทำดับล่างขึ้นมานะครับ ดับล่างเอาจากไหนดับดับล่างผมเอาจากสองสูตรนี้ที่มัน จับแล้วไม่มีอะไร นี่ดับล่างครั้งแรกเลยที่ผมทำนะครับ ดับล่างรอบนี้จะดับที่เลข สี่ดับที่ หนึ่งดับที่สองครับลองดูซิว่าสามตัวนี้ของผมจะดับหรือเปล่า <coughs> ดับเอาอยู่ไหมสี่ หนึ่ง สอง สามตัวนี้นะครับ มันไม่มีอยู่ในสูตรนี้ ถ้าสูตรสองตัวผมเข้าสี่ หนึ่ง สองไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นผมจะตัดตัวนี้ออกหนึ่ง นะหนึ่งอัดหนึ่งน่าจะตัดออก ก็จะเหลือเจ็ด แปด เก้า สิบล่างนะมันจะเหลือเจ็ด แปด เก้านะครับ เจ็ด แปด เก้า นะถ้าเจ็ด ศูนย์ตัวที่ผมเน้นมาศูนย์มาจากไหนก็มาจากตรงนี้ศูนย์กับหนึ่ง เพราะฉะนั้นหนึ่งติดดับ นะครับ เออศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งติดดับจะดับเอาอยู่ไหม ดับจากไหนดับจากไม่มีในชุดชุดเด่น สูตรนี้ไม่มีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะเหลือหนึ่งเหลือศูนย์ตัวเดียวนะครับรอบนี้ วิ่งศูนย์ได้ครับศูนย์ อ่าลุ้นให้สูตรผมมานะครับศูนย์ เจ็ดศูนย์ถ้ามามันจะมาชุดนี้ครับ สองตัวล่างเวลาเลือกซื้อก็เลือกซื้อไปที่ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์เดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีหนึ่งเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์มากกว่าศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้า ถ้าเก้ามามีเปอร์เซ็นต์มาได้ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ชนแต้มอยู่เอ๊ะทำไมผมถึงไม่เน้นอ๋อมันมีเจ็ดแปดจากสูตรนั้นนะครับ อาจจะเป็นตัวกันตัวรองเราไปชุดสรุปก็แล้วกันนะครับเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ อืม เจ็ดเก้าแปดเก้ายังพอได้อยู่เนาะอาจจะผมอาจจะ ลงเอ่อ เนี่ยหลักหน่วยผมมีเก้าด้วยนะมันมีเก้าด้วยนะมันมีศูนย์มันมีเก้าด้วยนะ เพราะฉะนั้นอาจจะเน้นตรงนี้ก็ได้ แปดเก้า ก็จะมีแปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าแปดเก้าเน้นที่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เป็นหลักนะครับเม็ดเดียว เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ สองตัวนี้เด่นที่สุดนะครับส่วนชุดรองเนี่ยผมรอผมสรุปอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีเจ็ดเก้าแปดเก้าได้นะครับ ดูจากสูตรแล้วเจ็ดเก้าแปดเก้าหรือจะกันเก้าศูนย์ไว้หน่อยก็ อืมพอได้นะครับชนแต้มอยู่ ตอนนี้ผมก็จะเน้นที่สองตัวนี้ สิบล่างเน้นเจ็ดแปดนะครับ เน้นเจ็ดแปด ลองเก้า นะเลือกซื้อก็เลือกซื้อเจ็ดแปด เน้นตัวนี้ก็แล้วกันเจ็ดกับแปดนะครับ เนาะจากสูตรที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง หลักสิบผมเน้นที่เจ็ดแปดนะครับ ส่วนหลักหน่วยก็ศูนย์กับหนึ่งจากสูตรนี้นะครับมันไม่ชนกันพอดีมันก็มีหนึ่งแต่หนึ่งมันติดดับมันก็คงไม่ใช่แล้วครับก็จะเหลือศูนย์ตัวเดียวนะครับ ศูนย์ ศูนย์อะไรเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ได้ครับ เน้นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ นะก็ตามที่ผมเน้นแหละเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดเก้าแปดเก้าได้ครับตัวรองเนาะชุดเด่นล่าง รองก็เจ็ดเก้าแปดเก้าแล้วก็เก้าศูนย์เนี่ยอาจจะติดมานิดหน่อย เก้าศูนย์ติดขึ้นมานิดๆนะก็เน้นไปก่อนสองชุดนี้ซื้อลอตเตอรี่นะครับผมให้ซื้อ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เป็นหลักครับ เนาะจากสูตรที่มันมีเจ็ดแปด สูตรนั้นนี่กับจากสูตรนี้ที่มันเดินดีนะครับเจ็ดกับแปด สี่ผมไม่มีเลยเพราะฉะนั้นผมให้ดับเลยรอบนี้ หนึ่งนะหนึ่งจากสูตรนี้แต่ว่า หนึ่งในสองตัวล่างมันไม่มีนะครับไม่มีสองไม่มีหนึ่ง นะดับล่างสี่หนึ่งสอง สามตัวจะเอาดับเอาอยู่ไหมรอลุ้นกันครับ อ่า โอเคนะ ตามนี้นะครับเน้นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะถ้าสองชุดนี้ใครเลือกซื้อ นะเน้นหลักเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ส่วนชุดรองอาจจะมีชุดนี้ขึ้นมาหน่อยๆ เก้าศูนย์ เจ็ดเก้าแปดเก้านี่แหละเดี๋ยวในชุดสรุปผมจะลงให้อีกทีหนึ่งนะครับชุดรองเอาชุดเด่นไปก่อนเลยเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ สองเม็ด วัดใจ <laughs> โอเคนะครับนะดูหลักสิบตามนี้ครับเจ็ดแปดเก้าหนึ่งเน้นเจ็ดแปด หนึ่งติดดับเหลือเก้าที่เป็นตัวรองครับผม ฟันเจ็ดแปด อ่ะกับศูนย์นั่นแหละเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นั่นแหละ อ่าเลือกตามนี้นะครับลอตเตอรี่ล่างนะเลือกเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ โอเคนะ ชุดนี้ นี่เลือกชุดนี้ เจ็ดหรือแปดก็ได้อะ เออ นะครับอ่ะ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับสำหรับสิบล่างจะถึงเดี๋ยวสรุปให้ว่าน่าจะวันอาจจะวันนี้เลยนะครับสำหรับชุด บนล่างนะเพื่อจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่กันทันนะครับผมแต่วันนี้ สวัสดีครับ